โปร Honda City ใช้เงินออกรถนิดเดียว แค่ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มถามกันนะคะ ว่าจะมีใครทายถูกบ้างว่า City ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ ขอถามด้วยค่ะ ออกรถ City ใช้เงินเท่าไหร่คะ
ที่มีหนึ่งร้อยบาทออกได้ไหม
สองหมื่นบาท
หนึ่งพันบาทค่ะ
แสนหนึ่งได้ไหมครับ
สามแสน
จะมีใครตอบถูกบ้างไหมเนี่ย
สองพันบาทก็ได้ครับ
แสนสองแสน หมื่นฮะ
ห้าหมื่นค่ะ
สักเก้าเก้าพอได้ไหมครับ
ออกรถ City ใช้เงินเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทไหมห้าสิบบาทไหม
ห้าสิบบาทไหม
ห้าสิบบาทใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ใช้เงินออกรถแค่ ห้าสิบ บาท ก็ได้ขับ City คันนี้แล้ว เครื่องแรง ภายในกว้าง ความปลอดภัยครบ ฟังก์ชันเพียบ และยังได้ลุ้นรางวัลบัตรเติมน้ำมันสูงสุด สองหมื่น บาท ต่อเนื่องนาน สี่ เดือน และจับรางวัลใหญ่รถยนต์ Honda สิบ คัน และรถจักรยานยนต์อีก ยี่สิบ คัน วันนี้ถึงเดือนมกราคมปีหน้า ออกก่อนได้ลุ้นเยอะกว่า ห้าสิบ บาท รีบมาจองเลยที่ Honda ราชามอเตอร์ ออกรถ City ห้าสิบ บาท